ผู้ที่สนับสนุนผมและก็ผู้ที่ไม่ได้สนับสนุนผมนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าผมจะทำงานพิสูจน์ ให้ผู้ที่ยังคิดว่ายังลังเลที่จะสนับสนุนผมเนี่ยให้กลับมาสนับสนุนผมในอนาคตนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพวกเรานะน้องๆเพื่อนๆพี่น้องผู้สื่อข่าวทุกท่านนะฮะที่ให้ความสนใจและก็ ติดตามนะให้การดูแล วงการฟุตบอลเป็นอย่างดีนะครับ ผมขอยืนยันว่าผมจะทำอย่างดีที่สุดและจะตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดนะครับ ผมคิดว่าผมก็คงจะต้องขอขอบคุณคุณวิรัต ชาญพานิชด้วยนะครับ ที่ เราก็มา แข่งขัน ต่อสู้กันในเชิงของกีฬาอย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากขอบคุณคุณวิรัตและก็ทีมงานของคุณวิรัตด้วยนะครับ ผมคิดว่า ใน อนาคต ที่จะทำงานในช่วงเทอมใหม่นี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะเชื้อเชิญคุณวิรัตนะครับ ว่า ถ้ามีโอกาสที่จะมาช่วยเหลือกัน ก็ผมจะเชิญคุณวิรัตมาช่วยเหลือนะครับ เทอมต่อไปนี้เป็นเทอมที่ผมจะต้องเกาะติด และผมจะต้องทำงานอย่างใกล้ชิดที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับปรุงการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องเริ่ม ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ อยากจะเรียนผ่านน้องๆเพื่อนๆผู้สื่อข่าวทุกท่านว่าผมจะต้องเริ่มทำงานอย่าง เต็มที่และก็ตามที่ผมได้วางนโยบายไว้นะครับ
เป้าหมายแรกครับที่พี่ยีที่จะสานต่อทำงานต่อ อันดับแรก
เรื่องแรกเนี่ยผมคิดว่าเรื่องซีเกมเนี่ยคือ ทีม สมาคมฟุตบอลเนี่ยเราก็ต้องมุ่งหวังในเรื่องของผลงานทีมชาตินะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยผมคิดว่าลีกที่เราได้ทำมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับ ปีหน้าฤดูกาลหน้าเนี่ยเรามี รายได้จากการตลาดสิทธิประโยชน์สูงถึง600 ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเม็ดเงินที่มหาศาลอย่างนี้เนี่ยก็เราจะนำกลับมา สนับสนุนทีมนะที่อยู่ในลีกแล้วก็กลับมาพัฒนา บุคลากรนะครับ พัฒนาเรื่องที่เป็นโครงการที่เป็นโครงการเยาวชนและโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อวงการฟุตบอลนะครับ ผมคิดว่า อันเนี้ยผมยืนยันได้ว่า จะ นำ รายได้จาก การแข่งขันฟุตบอลลีกเนี่ยมาใช้จ่ายให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ทำกันเองนะครับ และวันนี้เนี่ย มีสักขีพยานจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะครับหรือฟีฟ่าเนี่ยนะครับ แล้วก็จากสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียนะครับ แล้วก็ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ส่งคณะผู้แทนมาเป็น ผู้สังเกตการณ์นะครับ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยสักขีพยานที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือพวกเรา น้องๆผู้สื่อข่าว พวกเราที่เป็นสื่อมวลชนเนี่ยที่เป็นคนกลางที่จะชี้ว่าใครผิดใครถูกใครมีความ บริสุทธิ์ขาวสะอาดขนาดไหนนะครับ
รู้แล้วว่าเมื่อยแน่